เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ
เลข
ตัวเลข ในนี้มีตัวเลขอะไรบ้างเอ่ยเด็กรู้จักตัวเลขอะไรบ้าง
รู้เลขสอง
เลขสองเลขสองคืออะไรที่เป็นจำนวนสองตัวอะไรเอ่ย
เลขสอง
แมลงเต่าทองมีตัวเลขอะไรอีกบ้างคะ
เลขหนึ่ง
มีหนึ่
หนึ่งกับเลขสอง
งมีสองและ
เหมือนเสาธงนั่นไง
นั้น เหมือนเสาธงนั่นไง
เลขสองคล้ายเจ้าเป็ด
เลขสอง
ลันลา
นี่ขยับมาข้างในก็ได้
เลขสามเหมือนผีเสื้อนี่นา
กดหยุดก็ได้ไม่ต้องถ่ายบ่อย
ที่คือเรือใบ ห้าคือม้าลาย
ใช่แอบน้องมาลูก
หกเหมือนนกหวีดเจ็ดเหมือนงูแปดนั้นดูคล้ายคล้ายแว่นตา
ไม่ได้อยู่ค่ะ ซ้ายซ้าย
เก้านั้นดูเหมือนเจ้าโลมา ลาลาลาตัวเลขสนุกจัง
อ่
จบ
ขออีกรอบหนึ่ง
แล้วนะ สอง
เลข
หนึ่งเหมือนเสาธงนั่นไง เลขสองคล้ายเจ้าเป็ด
เลขสอ ง
เจ้าเป็ด
ลันลา
เลขส
ลันลา
เลขสามเหมือน
าม
เหมือนปีกของผีเสื้อ
ผีเสื้อนี่นา ที่คือเรือใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่สกายนับได้10พี่ปื้มนับได้เท่าไหร่นะคะ
10
10เก่งขึ้นหรือยัง
ใจก็แล้วครับ
เก่งขึ้นแล้วโบกมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากทุกคนเลย เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูช่วยนับผักของคุณครูหน่อยว่า ผักในแต่ละใบเนี่ยมีกี่อัน พี่กดหยุดวิดีโอก่อน เก่งไหมคะ
กูเป็นเก่ง
ถ้าเก่งนะโมต้องมา ตอนนี้คนที่ไม่พอคุณครู ชมว่าคนนู้นเก่งทีนี้อีกสองคนเริ่มเป็นยังไงอีกแล้ว
แม่
ถ้าอย่างนั้นได้ระบายสีไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ระบายถ้าไม่ได้ระบายสี
แสดงว่าเราฝันเถอะ
ได้ไปกินขนมไหม
ไม่
ไม่ วันนี้คุณครูจะให้หนูทำ Big Book คำว่า
กูไม่รู้หนูขอเอา
big แปลว่าอะไรนะ big big แปลว่าอะไร
กู
แบบนี้ big แปลว่า ใหญ่ จำเพลงนั้นได้ไหมลูก This is big big big. This is small small small. This is tall tall tall. This is short short short. This is fast fast fast. This is slow slow slow.
เพลง อะไรอ่ะเพลง
This is yes yes yes. This is no no no.
No no.
คำว่า big แปลว่า
ใหญ่
ใหญ่ เหมือนพี่ไตเติ้ล big หรือว่า small
ใหญ่
พี่ไตเติ้ล big หรือว่า small big อย่างน้องจอมขวัญ big หรือว่า small อ่ะ small เก่งมาก อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำ Big Book เหมือนที่เราเคยทำภาษาไทย หนูจำได้ไหม ที่เราเคยทำกอไก่ถึงฮอนกฮูก แต่วันนี้คุณครูจะให้หนูช่วยกันระบายสี
ขออันนี้
ที่สตางค์ สตางค์ถ่ายรูปหน่อย อ่ะ เด็กๆมานั่งก่อน เอาเป็นรูปลูก สตางค์ อันนี้เอาเป็นรูป สตางค์มายืนข้างหลังให้
ไม่เห็นเลยพี่เปิ้ลมา
อ่ะ sit down จอมขวัญ sit down
พี่เปิ้ลไป sit down
อ่ะ จอมขวัญ sit down เลยลูก
จอมขวัญนั่งเร็ว
ใช่ อ๋อ ต้องให้พี่สกายใช้ ปิงปองมาเร็ว นี่เดี๋ยวครูจะให้ระบายนะลูก อ่ะ แถวแถวแถว อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ระบายสี ให้ช่วยกันระบาย ให้ช่วยกันจับคู่แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่ะ ถ่ายเป็นรูปหรือยัง อ่ะ โอเค สกายยกมือก่อน โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะ นี่สกายคู่ใครแล้วนะคะ
คู่มีนา
อ่ะ คู่น้องมีนา
เร็ว มีนา
ปิงปองระบายกับพี่เกียวได้ไหม
ต้องละเอียด
นะไหม สกายไม่ดื้อ สกายระบาย
ของพี่นะ
อ่ะ ถ้าหนู
ไม่สามารถจะช่วยบอกว่ามีระบายสีตามได้
ขยับมาเร็ว ขยับมาถ่ายใกล้ๆนี้ เลขนี้คือเลขอะไรนะคะ
เลข 4 เลข 2
นะ
เลข
ถูก พี่เกลเริ่มระบายเลย พี่ไตเติ้ลสีเยอะเลย คุณครูว่าสีส่วนรวมหายไปไหน มาอยู่ในกล่องพี่ไตเติ้ลนี่เอง ใช่ไหม บอกว่าใครสีหายมาหาได้ในกล่องพี่ไตเติ้ลเลย ปิงปองคะ ปิงปองใช้สีจากกระเป๋าพี่มาฟิน พี่มาฟินให้น้องใช้สีด้วยนะ อันนี้เอาสีชมพูนี่
หนูอยากระบาย หนูอยากระบายบนโต๊ะ แต่มันระบายยาก
มันระบายยากกว่า ปกติเราระบายบนโต๊ะ
ไม่
เป็นไร ช่วยกันลูก
นี่
เราจะได้มาระบายได้ มาเปลี่ยนบรรยากาศ อะไรนะคะ
ครูปิมครับ พอมันระบายมันเป็นจุดๆ นั้น
หนูเอาที่พื้นอ่ะ เอามือปัดออกก่อนที่จะวาง
ระบายไม่สวยเลย
ไม่เป็นไร ช่วยกัน เป็นผลงานน้องได้มีส่วนช่วยหนู
หนูก็ปัดแล้ว
แต่นี้ก็ระบายให้สวยเลย มันได้ลบล้างกัน ระบายสวยๆหน่อย ระบายให้อยู่ในรูป อย่าให้ออกไปเกิน อ่ะ พี่